สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการไลฟ์สดของ Space Y อีกครั้งนะคะ ดิฉันนางสาวพัชรพรรณ อดทน เป็นผู้ดำเนินการถ่ายทอดสดภารกิจ Double Sandwich ในวันนี้ค่ะ ปัจจุบันองค์กรสำรวจอวกาศทั่วโลกกำลังมุ่งหน้าสำรวจดาวอังคาร เนื่องจากลักษณะทางกายภาพเหมาะแก่การอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิต ในปัจจุบันมีการส่งโรเวอร์ไปสำรวจดาวอังคารแล้วถึง 5 ตัวด้วยกัน แต่ยังไม่มีการเก็บตัวอย่างดินที่ได้จากดาวอังคารเพื่อมาศึกษาต่อยังโลกสำหรับรายละเอียดภารกิจในวันนี้ ขอเชิญคุณพัชรพล ผู้บังคับบัญชาและหัวหน้าภารกิจ Double Sandwich มาให้รายละเอียดกับเราในวันนี้ ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับผมนายพัชรพล แก้วเนิน เป็นผู้บังคับบัญชาและหัวหน้าภารกิจ Double Sandwich ครับสำหรับภารกิจในวันนี้จะมีเป้าหมายหลักคือการส่งโรเวอร์ไปสำรวจตัวอย่างดินมาบนดาวอังคารเพื่อให้นักวิทยาศาสตร์ของเราได้ศึกษาต่อนั่นเองครับ โดยภารกิจของเราแบ่งเป็น 3 ส่วนได้แก่ ส่วนที่ 1 การเดินทางจากโลกไปยังดาวอังคาร ส่วนที่ 2 การลงจอดและการเก็บตัวอย่างดินบนดาวอังคาร และในส่วนสุดท้ายของภารกิจจะเป็นการนำตัวอย่างดินกลับมายังโลกครับ ซึ่งภารกิจทั้งหมดนี้ถูกควบคุมแบบระยะไกลทั้งหมด เนื่องจากในปัจจุบันการส่งมนุษย์ออกไปสำรวจยังมีความปลอดภัยไม่เพียงพอครับ ต่อไปผมจะให้หัวหน้าวิศวกรของผมมาอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับภารกิจและโครงสร้างต่างๆของจรวดกันครับ ขอเชิญคุณคุณัทครับ
สวัสดีครับ ผมคุณจุลษรเป็นหัวหน้าทีมวิศวกรของยานแซนด์วิช2ครับ ในส่วนที่1เราเดินที่เราใช้เดินทางไปยังดาวอังคารเราใช้เครื่องยนต์เชื้อเพลิงแข็งเพราะว่ามีราคาถูกน้ำหนักเบาเหมาะสำหรับใช้หนีความโน้มถ่วงโลกและจรวดแบบพาราโบลิกเพราะจะมีค่า drag coefficient น้อยจึงทำให้ค่า drag force ที่มีเนี่ยน้อยลงตามจรวดจึงสามารถเคลื่อนที่เข้าสู่วงโคจรหลักได้อย่างมีประสิทธิภาพสำหรับครีบเราใช้4ครีบคือครีบแบบครีบเดลต้าเป็นรูปแบบจำนวนที่เหมาะสมต่อการกำหนดจุด CP CG และช่วยลด drag force และตามหลักแอโรไดนามิก นอกจากใช้เครื่องยนต์แล้วยังมีการใช้ประโยชน์จากแรงดูดโดยใช้แรงดูดในการเหวี่ยงจรวดให้มีความเร็วมากขึ้นเราจะเรียกวิธีนี้ว่าการทำ gravity turn ที่ความสูง 10 กิโลเมตร เรายิงจรวดมุ่งทางทิศตะวันออกของโลกและทำให้ความเร็วเพิ่มขึ้น และเมื่อพ้นที่ 70 กิโลเมตรเราก็สามารถเดินทางไปยังดาวอังคารได้ครับ
การเดินทางไปสำรวจดาวอังคารหรือดาวอื่นๆในระบบสุริยะจะถูกแรงดึงดูดของดวงอาทิตย์บังคับให้วิถีของยานกลายเป็นวิถีโค้ง ซึ่งหากเราต้องการเดินทางไปยังดาวอังคารก็ต้องถ่างวิถีโค้ง โดยการเปลี่ยนแปลงความเร็ว ยิ่งเพิ่มความเร็วเข้าไปมาก จะยิ่งถ่างระยะออกไปได้มาก โดยใช้หลักการของซีลอกอฟสกี้ในสำหรับการลงจอดบนดาวอังคารตัวยานจะแยกออกเป็นสองส่วน คือส่วนของเครื่องยนต์พร้อมเชื้อเพลิงเหลวสำหรับการเดินทางกลับสู่โลกจะถูกทิ้งไว้ในวงโคจรเพื่อลดน้ำหนักของยานลง และปล่อยโรเวอร์พร้อมยานสำรวจลงไปบนพื้นผิวของดาวอังคาร
และเนื่องจากดาวอังคารนะครับมีความหนาแน่นของชั้นบรรยากาศเพียงแค่ 1%และแรงโน้มถ่วงเพียงแค่ 38%ของโลกเท่านั้นนะครับ การเดินทางขึ้นสู่วงโคจรของดาวอังคารนะครับจึงเป็นเรื่องที่ง่ายใช้เชื้อเพลิงน้อย แล้วก็หลักการของแอโรไดนามิกเนี่ยแทบจะไม่มีผลกับยานเลยนะครับ ต่างจากตอนที่เราออกจากโลกนะที่จำเป็นที่ต้องใช้เชื้อเพลิงจำนวนมาก และใช้หัวจรวดโค้งมนแบบพาราโบลิกนะครับ เมื่อเราขึ้นสู่วงโคจรของดาวอังคารได้แล้วนะครับเราก็ทำการขึ้นไป dock กับเครื่องยนต์ที่เราทิ้งไว้ในตอนแรกนะครับ จากนั้นเราก็เดินทางกลับโลกนะครับโดยใช้หลักการของชิออฟสกี้เหมือนกับตอนที่เราเดินทางมาดาวอังคารนั่นเองนะครับ ต่อมาเมื่อยานเข้าสู่ชั้นบรรยากาศมีโซสเฟียร์ของโลกนะครับ ในชั้นนี้จะเริ่มมีอากาศบางๆนะครับทำให้เกิดการเสียดสีกับตัวของผิวยานนะครับทำให้พลังงานจลน์รอบๆเนี่ยได้เปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนนะครับ หลังจากผ่านชั้นนี้ลงไปนะครับก็จะเข้าสู่ความสูงระดับปลอดภัยที่เราสามารถที่จะกางร่มชูชีพเพื่อชะลอความเร็วและให้ตัวยานลงจอดได้อย่างปลอดภัย และถือเป็นการเสร็จสิ้นภารกิจนั่นเองนะครับ
T minus 15 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
เตรียมตัวปลดเครื่องยนต์ Stage 1 พร้อมปลดเครื่องยนต์ Stage 1 ปลดเครื่องยนต์ Stage 1 ได้
ปลดเครื่องยนต์ Stage 1 สำเร็จ
ปรับวิถีไปยังดาวอังคาร
ปรับวิถีเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมมุ่งหน้าสู่ดาวอังคาร
พร้อมออกตัวได้
ท่านครับขณะนี้เรามาถึงดาวอังคารแล้วครับ
ปล่อย Unit 2 ได้
ขณะนี้ Unit 2 กำลังเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของดาวอังคารแล้วครับ ขณะนี้ Unit 2 ได้ลงจอดบนดาวอังคารเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ จะเริ่มภารกิจในการเก็บตัวอย่างดินทันที ตอนนี้โรเวอร์กำลังโหลดตัวอย่างดินมาในจรวดมาโยครับ โหลดตัวอย่างดินและคำนวณวิถีเสร็จสิ้น พร้อมออกบินแล้วครับ
จุดเครื่องยนต์ได้
ตอนนี้จรวดมาโยกำลังเดินทางขึ้นสู่วงโคจรของดาวอังคารครับ พบ Unit 1 แล้ว พร้อมทำการ docking ได้ทันที
ทำการ docking ได้
docking สำเร็จ พร้อมสำหรับการเดินทางกลับโลกแล้วครับ พร้อมแล้วออกตัวได้ จรวดแซนด์วิช 2 เดินทางมาถึงโลกแล้วครับ ขณะนี้จรวดแซนด์วิช 2 เดินทางมาถึงชั้นบรรยากาศของโลกแล้วครับ กำลังส่ง sample ดินเข้าสู่ชั้นบรรยากาศครับ เข้าสู่ระดับความสูงปลอดภัยแล้วครับ
ปล่อยร่มชูชีพได้
ระดับความเร็วปลอดภัย สัมภาระได้ลงจอดบนพื้นโลกเรียบร้อยแล้วครับ ภารกิจของเราสำเร็จแล้วครับ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการถ่ายทอดสดภารกิจ Double Sandwich ของ Space Y ตัวอย่างที่เราเก็บกู้ได้ในวันนี้จะเป็นอีกก้าวสำคัญของการสำรวจอวกาศสำหรับวันนี้ดิฉันพชรพรรณ อดทนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ